สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมวี SoundProof Brothers นะฮะป้ายยา Hi-End กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาจัดจำหน่ายภายในร้านของเรานะครับ SoundProof Brothers เลยนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ THIEAUDIO นั่นเองนะครับ รุ่นที่ผมอยากจะรีวิวในวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือรุ่น Monarch Mark สี่ นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นในซีรีส์ Monarch นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับในราคานะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผมนะฮะแล้วตัวหูฟังเขาเนี่ยเป็นแบบ Tri-Bridge นะครับมี driver ด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิดเลย ทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันเลยครับ สิบ ตัวเลยนะครับเป็น สิบ driver Tri-Bridge นะครับก่อนที่เราจะเข้าในเรื่องของแนวเสียงเราเข้ามาดูเรื่องของสเปคนะครับของตัว driver นะครับสเปคของตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มจากสเปคของตัว Monarch Mark สี่ นี้นะครับมีทั้งหมด สิบ driver นะครับแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ชุดนะครับชุดแรกนะครับ Dynamic Driver นะครับสองตัวด้วยกันนะครับขนาด แปด มิลลิเมตรนะครับสองตัวเลยนะครับทำหน้าที่ย่านเสียงต่ำนะครับ Dynamic Driver นะฮะถัดไปเลยนะครับ Balance Armature นั่นเองนะครับภายในชุดนี้เนี่ยแบ่งเป็นอีก สอง ชุดนะครับชุดแรกนะครับสี่ Driver นะครับทำหน้าที่ย่านเสียงสูงครับอีกชุดหนึ่งนะครับสองตัวนะครับทำหน้าที่ย่านเสียงกลางหรือ mid นั่นเองนะครับชุดสุดท้ายเลยนะครับเป็น driver แบบ Electrostatic Driver นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันทำหน้าที่ย่าน Ultra High เลยนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับก็เป็นทั้งหมดสิบตัวนะฮะ Frequency ของเขาเนี่ย start อยู่ที่สิบเฮิร์ตซ์นะครับไปจนถึง สี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับถือว่าครอบคลุมทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะฟังเพลงหรือว่าทำงานตัวนี้ผมบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับและที่สำคัญตัวนี้มีข้อพิเศษจะมีสวิตช์นะครับเขาเรียกว่า Rumble Switch นั่นเองนะฮะจะทำให้หูฟังตัวนี้เนี่ยมีสองแนวทางด้วยกันนะครับในการฟังเลยนะครับทำให้ครอบคลุมทุกแนวเพลงทุกแนวเสียงทุกการทำงานที่คุณอยากจะทำรองรับได้หมดเลยนะครับนี่เขาเรียกว่า Rumble Switch นะฮะ Rumble Switch นะครับจะมีอยู่ตรงตัวหูฟังนะครับคุณสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับถ้าเป็น Rumble Switch นะครับมันจะเป็นสีทองนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นธรรมดาเป็น Standard จะเป็นสีแดงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเสียงต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเดี๋ยวมาดูตัวของแถมกันก่อนนะครับว่าภายในกล่อง จะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ ผมเปิดกล่องแล้วนะฮะตัวนี้ THIEAUDIO นี่เลยนะฮะเขาจะแถมเคสนะครับเป็นเคสแข็งนะครับจะเป็นหนังๆหน่อยนะครับข้างในนะครับก็จะบรรจุไปด้วยจุกประเภทต่างๆนะครับแล้วก็จะมีฟิลเตอร์สำหรับเปลี่ยนนะครับเผื่อขาดนะครับฟิลเตอร์ตรงท่อนะฮะก็จะมีให้ครบทุกแบบทุกไซส์เลยนะครับถัดมานะครับเขาก็จะให้ ผ้านะครับเช็ดตัวหูฟังเพื่อไม่ให้มีรอยนะครับแล้วก็จะมี ตัวมีสติ๊กเกอร์ด้วยนะฮะนี่ครับผมมีสติ๊กเกอร์ไว้แปะได้นะครับแล้วก็จะมีหัวแปลงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวสายของเขาอ่ะจะไม่ธรรมดานะครับสายของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนหัวแจ็คได้นะครับจาก สามจุดห้า เป็น สี่จุดสี่ ซึ่งตอนนี้ผมใส่เป็น สี่จุดสี่ อยู่นะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานตอนนี้สำหรับ คอ Audiophile แล้ว สี่จุดสี่ balance เนี่ยคือที่สุดแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับให้เป็น สี่จุดสี่ ไปเลยนะครับแต่ท่านใดสะดวก สามจุดห้า นะครับก็ได้นะครับไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะครับเนี่ยครับก็หัวแจ็คก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับโดยหูฟังรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับขั้วสอง pin แบบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัวสายนะฮะเป็นสายแปดเส้นถักสายเกรดนะครับเป็นสายทองแดงชุบด้วยเงินนะครับซึ่งเป็นแปดเส้นถักสีช็อกโกแลตอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหสวยงามมากๆแล้วก็ถักมาแบบเนี้ยบๆเลยถักมาแบบเนี้ยบเลยนะครับตรงจุดนี้ผมมองว่าเขาทำได้ดีเลยแหละแล้วตัวหูฟังตัวรุ่นนี้มาทั้งหมดสองลายด้วยกันครับเข้าไปดูกันได้นะว่ามีลายอะไรกันบ้างนะครับตัวหูฟังจะเป็นลักษณะจะเป็นอ่าเรซินนะครับจะเป็นเรซินนะฮะอ่ะแล้วก็ตัวแนวเสียงที่ผมติดเอาไว้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาเข้าเรื่องในเรื่องของตัวสวิตช์แบบ standard กันก่อนนะครับแบบ standard นะฮะสำหรับคุณที่ชอบนะครับเน้นรายละเอียดสูงๆนะครับเน้นรายละเอียดจัดจ้านจัดเต็มทุก frequency อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำจะรายละเอียด detail มาครบเนี่ยสวิตช์แบบ standard เนี่ยตัวนี้เหมาะสมกับคุณครับหรือถ้าเกิดคนที่ชอบเพิ่มความมันมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณคนที่ชอบ Impact ของเบสนะครับน้ำหนักแบบ Impact มันๆเลยนะครับเบสที่ลูกใหญ่มากขึ้นเนี่ย Rumble Switch ถือเป็นคำตอบเลยครับนี่คือคร่าวๆสำหรับแนวเสียงของสวิตช์ทั้งสองแบบนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเรามาเริ่มที่ย่านเสียงต่ำกันก่อนเลยนะฮะทั้งสองแบบนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็น standard เสียงต่ำของเขาเนี่ยจะมีความกระชับนะครับแล้วก็เก็บตัวค่อนข้างดีนะฮะ Impact มากำลังดีนะครับฟังเพลงได้อย่างหลากหลายเลยนะครับแต่ไม่ได้เหมาะสำหรับเพลงที่มันเป็นสังเคราะห์จนเกินไปนะครับ อี ดี เอ็ม หรือ Metal จ๋าๆอะไรพวกนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับพวก Hip Hop อะไรพวกนี้จะเหมาะกับพวกคลาสสิกแจ๊สอะคูสติกป๊อปป๊อปร็อกอะไรเงี้ยฟังได้ทั้งหมดเลยนะครับส่วน Rumble Switch นะครับเหมาะสำหรับคนที่เน้นฟังที่มันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นพวกสังเคราะห์นะครับพวกอ่าฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี นะฮะหรือแม้แต่ อี ดี เอ็ม นะครับ Metal หนักๆนะ Hardcore อย่างเงี้ยก็เหมาะสมเลยทีเดียวนะครับโดยตัวนี้นะฮะจะทำให้ตัวเสียงเบสของเขาเนี่ย มีธรรมชาติที่มันดูสมจริงขึ้นฟังแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันดุดันแบบบวมๆนะครับมันไม่ได้ดูบวมๆนะโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นเบสที่มีคุณภาพฟังแล้วยังคมชัดยังให้เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันก็คือเบสทิ้งน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้น deep bass ดีขึ้นครับ Impact ดีขึ้นนั่นเองนะครับถัดไปเลยนะครับด้านเสียงกลาง ของทั้งสองแบบนะครับเป็นยังไงบ้าง มาดูที่ Standard Mode ก่อนเลยนะครับ เสียงกลางของเขาเนี่ยจะชัดๆพุ่งๆมาหาคุณเลยนะครับ มันจะพุ่งมาหาคุณเลย มันจะพุ่งมาเลย แล้วมันจะชัดมากๆนะครับ ชัดจนคุณรู้สึกว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเพลงไหนที่อัดมาไม่ดีนะครับ อาจจะรู้สึกรกได้นะครับ ซอสมาไม่ดีนะครับ อย่างแรกที่คุณจะสัมผัสได้เลยนะครับ เสียงมันจะมีความแห้งนะครับ แล้วก็จะมีค่อนข้างที่จะแบนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ซอสที่ดีเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะกลมกล่อมเลยทีเดียวเชียวแหละ แล้วถ้าเกิดว่ามาเป็น Rumble Switch มันจะเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยที่คุณจะสัมผัสได้เลยคือ เนื้อเสียงจะมีความอิ่มหนาขึ้นนะครับ จะมีความดุดันนิดนึงนะครับ เสียงเขาจะเหมาะสำหรับเพลงที่เป็นผู้ชายร้องซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็น Standard Mode อ่ะผมลืมพูดไปนะครับ จะเหมาะสำหรับเพลงร้องที่เป็นผู้หญิงใสๆนะครับ แล้วก็เครื่องดนตรีเนี่ยที่เน้นความสดใสนะครับ เน้นเมโลดี้ที่แบบพริ้วๆอย่างเงี้ย จะค่อนข้างที่จะเหมาะมากเลยทีเดียวนะครับ โดยรวมนะฮะ อย่างที่ผมบอกไป มันมีสวิตช์ปุ๊บเนี่ย มันทำให้เรายืดหยุ่นขึ้นใช่ไหมครับทำให้เราฟังเพลงได้หลากหลาย แม้แต่ทำงานเนี่ย เราทำให้เราสามารถทำงานได้หลากหลายแนวเพลงนะครับ อ่า ผมต้องพูดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำงาน ถ้าเกิดจะเอาตัว Monarch ไปใช้เนี่ย คุณอย่าลืมปิดสวิตช์ Rumble Switch ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเสียงของคุณเนี่ยมันจะปรุงแต่งมากเกินไปนะครับสมมติว่าคุณจะไปทำเพลง คุณเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงแนวฮิปฮอปหรือ อาร์ แอนด์ บี เงี้ย แล้วคุณไปเปิด Rumble Switch เอาไว้เนี่ย เบสมันมันมาเยอะเกินเลย แล้วถ้าเกิดคุณพลาดเนี่ย แล้วคุณไปลดเบสลงเนี่ย เพลงที่คุณ mix ออกมาหรือทำออกมาเนี่ยอาจจะเบสหายได้นะครับ อาจจะเสียงแห้ง อาจจะเสียงแบนไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้คุณต้องดูดีๆก่อนนะครับว่าคุณใช้สวิตช์ไหนอยู่ แล้วคุณกำลังทำแนวเพลงแนวไหน หรือคุณกำลังมอนิเตอร์เครื่องดนตรีชิ้นไหนอยู่นั่นเองนะครับ ถัดไปเลยนะครับในย่านของเสียงสูงครับ ย่านของเสียงสูงรุ่นนี้นะครับ มันจะมีความพิเศษนิดนึงนะครับ หากคุณเนี่ยใช้ซอสที่ไม่ค่อยดีนะครับ คุณจะรู้สึกเลยว่าเสียงสูงจะมีความแฉะๆนะครับ เวลาคุณฟังเขาตีแฉฉาบ หรือเป็นที่มันเป็นเสียงสูงๆเนี่ย มันจะมีความแฉะนะครับ มันจะฟังแล้วเนี่ยมันจะเหมือนคุณราดน้ำบน hi-hat แล้วคุณก็ตีลงไป มันฟังแล้วมันไม่เพราะแล้วกันนะฮะ มันเป็นย่านเสียงที่คุณฟังแล้วเฮ้ยเสียงแหลมมันไม่ควรเป็นอย่างเงี้ย มันควรจะมีประกายที่สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็พลิ้วๆฟังลื่นๆไปได้นะครับ แต่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย พอคุณใช้ซอสที่ไม่ดีปุ๊บ มันจะโชว์มาเลยนะครับว่ามันไม่ดีอย่างไรนะครับ ส่วนพอเป็น Rumble Switch ปุ๊บนะครับ เสียงแหลมที่มันจี๊ดจ๊าดเกินไปเนี่ย มันก็จะปรับให้มันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเสียงที่มันจี๊ดหรือพุ่งมากเกินไปนะครับ ตรงนี้แหละคือความสมดุลครับ ความละมุนละม่อมของเจ้าตัว Monarch Mark สี่ ตัวนี้นะครับ โดยรวมนะครับ เอาไปทำงานได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือเบส มือกลอง มือกีตาร์ นักร้องสามารถใช้งานได้แน่นอนครับ ส่วนที่สองนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเน้นละเอียด detail จ๋าๆเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับผม แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า ต้องการความหนาๆอิ่มๆนวลๆเลยให้เหมือนฟังแอมหลอดผมอยากจะบอกครับว่าตัวนี้ไม่ได้เหมาะนะครับตัวนี้เป็นตัว แนวที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณนักนะครับฉะนั้นหากคุณเป็นคนที่ชอบเน้น detail รายละเอียดต่างๆที่มันจัดจ้านเลย ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันคือคำตอบสุดท้ายของคุณครับกับเจ้าตัว THIEAUDIO Monarch Mark สี่ ราคาของเขานะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับประกันศูนย์ไทยโดย Soundproof Brothers นะครับหนึ่งปีเต็มนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมวี Soundproof Brothers นะครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม